อันนี้พัดลมมาคุมด้วยลูกพี่
ครับ ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง มาส่ง ตามักครับ ฮอดบ้านไอ้มักก่อนหมู่ <laughs> นี่แหละครับ รอยยิ้ม โอ้ยปีหนึ่งกลับบ้านสองเที่ยพ่อกู อันกลับบ้านสองเที่ยน่ะจักอีเอิ้นกลับบ่กลับ กลับมา ได้นอนครึ่งคืน ตื่นเช้าผมต้องมารับอีก มีมื้อเลือกตั้งนะได้อยู่ คืนครึ่ง โอ้ย
อ้าวฮอดบ้านแล้วครับฮอดบ้านแล้ว
<laughs>
สวัสดีครับ กลับบ้านแล้วครับ
โอ้ย2 ปีเอ้ยปีหนึ่งกลับบ้านสองเที่ย โอ้ดียัง จำทางกลับเข้าบ้านได้แล้วนะ หมามันจำได้ป่ะเนี่ยหมา สวัสดีจ้าน้องแปะ โอ้ ว้ายออกมาครับพ่อ ลูกสาวไอ้มาครับลูกสาวคนน้อย เดี๋ยว แล้วอีอยู่กันยังไงนะเขาอ่ะ2 เดือนนะ เฮ็ดยัง
เอา บ่มีงานที่แถวบ้านน่ะ
แม่นบ่อีไปผสมปูนอีกเดียอีไปเทพื้นเดีย
อ๋อคันมีงานเฮ็ดแค่ไปเฮ็ดทันตัว
โอ้ได้เดี๋ยวอีจัก พักจาก2 คืนก่อน2 มื้อก่อน
ครับครับครับเอาไปใส่น้องไปใส่น่ะ
เดี๋ยวจัง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ไปส่งให้ลาถึง
โอ้ไปส่งแต่ละ <laughs> โอ้ย ฝ้าวคือแท้ๆฮอดบ้านแล้วก็ได้
เออ ส่งให้ลา
<laughs> เดี๋ยวไปส่งอีพอละอีกก่อนประเทศเนี่ย ได้มากสวัสดีครับเดี๋ยวผม
ครับสวัสดีครับ
ไปก่อนไปหาอีพอละก่อนประเทศนะ บ้านตะละก็บ่ไกลครับ อยู่ใกล้ๆกัน <laughs> มีแต่พี่น้องกันครับ คอนวอยห้วยตะแคงบ้านห้วยตะแคง ผมมีทั้งหมดประมาณ30หรือ40คนนี่แหละที่เคยไปเฮ็ดงานนำ ก็ส่ำว่าเกือบเบิดหมู่บ้านแล้วครับ วนเวียนกันไปผู้ใดเฒ่าแหน่ก็เปลี่ยน กันออกไป หรือผู้ใดลางคนลูกเต้า เพิ่นพอมีแล้วเพิ่นก็ ให้พ่อเพิ่นเซาแนวก็เป็นห่วงนะครับเดินทาง กันทุกมื้อก็ย้านอันตราย ครับเที่ยก็งานก็หนักคือจั่งที่พี่น้องเห็นนั่นล่ะ ลูกหลานเป็นห่วงก็ พ่อกลับมาอยู่บ้านซะ ลูกเต้าก็เลี้ยงเอาเอง ประมาณนั้นครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวครับ ทีมงานบ้านสาวน้อย แต่ก่อนบ้านนี้พ่อบ่ได้เป็นแบบนี้เด้ก่อนไปสาวน้อยอ่ะ กลับมาต่อ เพิงข้างหน้าต่อด้านข้างพู้นแล้วอีกอ่ะ บ่ธรรมดาเด้อครับ ไปเฮ็ดงานมา <laughs> นี่แหละ เจ๊นาวสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาโอ้ เอาอีจำอีพ่อได้บ่เนี่ยมันคือมาเฮากัน <laughs> ลัดกันแล้ว ครับ ไอ้ แม่บ้านตะละครับ แม่บ้านตะละ เอาไปขนของใส่อีพ่อแม่ โอ้ยย้ำไป มีเสียไป3-4ตัวครับ ขากลับมาเสียแถม หลายหลายเสียแจก FC ครับ โอ้มีแต่ต้น งามๆต้นอย่างนั้นน่ะ ครับสวัสดีครับ เอาไม่ได้ไปทำงานเลย เอา หลังก่อนครับ กะเคยไปเฮ็ดงานนำเฮาอยู่ แล้ววันนี้ ขอตัวออก ไปเฮ็ดงานโรงงานครับ สานฝันเจ้าของในวัยเรียน สานฝันเจ้าของเฮาเรียนจบมาก็ต้องไปเฮ็ดงานก่อนนะครับ แต่ไปอาจสิไปเฮ็ดแล้วคือสิบ่ใช่ บ่แม่นทางเฮา ครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่ง บ้านสมบทกับ เสือกับไอ้หยอยครับ นี่เนี่ยอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งครับอันนี้บ้านห้วยตะแคง อันนั้นบ้าน โนนเหลี่ยมครับ ครับผม แล่นจาก บ้านห้วยตะแคงมา กับประมาณ 4 โล 5 โลครับ ก็มาฮอด บ้าน ช่างหย้อยครับกับสมบทครับ ผู้โชคดีเมื่อคืนครับได้ทอง ครับสมบทได้เงิน500เนาะ ครับผม นี่ทางเข้าหมู่บ้านครับบ้านโนนเหลี่ยม ปกติทีมงานคอนวอยเฮานี่ บ้านนี้ที่มี3คน ที่เหลือนกขุมอีกคนนึงครับ แต่นกขุมนี่ล้ามาไถนาครับเดือนกว่าแล้ว ครับผม เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็อี ฮอดทางเข้าบ้านครับ ใกล้ฮอดแล้วพี่น้อง
โล
เอาจำทางได้อยู่เอาจำทางเข้าบ้านเจ้าของได้อยู่ เออ
ว้าว
ไอ้หย่อยเอ้ย
ว้าวไปใช่ไหม
จำได้อยู่ เห็นว่าบ่มีลูกมีเมียทางนี้ก็จำพอจำทางได้อยู่ดอกเรียน มาหับจนทางเป็นห้องแล้ว ฮอดแล้วครับ ฮอดแล้ว อันนี้ผู้ใดนะอันนี้ผู้ใดนะ
เมียด้วยล่ะ
บ่แม่นอันนั่งอยู่นั่นแหม่
โอ้
บักน้อยๆนั่นแหม่
ไอ้ติง
ไอ้เตี้ยงนี่ดิไอ้เตี้ยงไง
ไอ้ติง
<laughs> สวัสดีครับพี่รถ ครับสวัสดีครับแม่ ครับ แม่ เฒ่าไอ้ย่อยครับ
ไปเบิ่งอ้อยบ่
ตะเลิดไปเบิ้งแล้วแม่ตรงไหนเนี่ยงามไร
ไปมาแล้ว
ครับไอ้คิมดีไปฉีดยาให้อยู่ พูดเลย
เสียหยาบ่จ้างคนเสียหยาก็
จ้าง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 ไอ้แตง
เสียหยาก้อนบ่ล่ะ
ไอ้แตง มืออื่นแม่ ครับมืออื่นก็ได้
เอ๊ะ จ้างยายว่าจ้างคนเสียหยาแล้วจังค่อยฉีดยา
ครับครับ
มันค่อยสิ
โอเคโอเคตามนั้นได้ มืออื่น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 เจอกัน
โอ้ยงามเลยวะอ้อย
อ่าอ่า อ่า
โอ้เฮ็ดหยังน่ะ
เออเออเออโอเคฮอดบ้านแล้วพี่น้อง
เขาเมาซะเนี่ย
ฮะ
เมาซะ
คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ